อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกพระท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่ครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมมา ปู่ดาบดำครับปู่ดาบดำแล้วครับเด้อมาคอยโชคขอลาภ โดนเหรอบ่ได้มาหาเพิ่นอ่ะ มาผู้เดียวครับศิลปินเดียว อืมกลางคืนอ่ะมาฝนกำลังสิตกลมยางครับ อืม บางทีมันมีหอมนะครับเนาะอ่ะมาที่นี่ไปเบิ่งไปขอพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม นี่นะครับเด้อ ปู่ดาบดำครับ ปู่ดาบดำของ เออมาเที่ยวใดก็บ่เคยพลาดดอกนะครับเนาะเดี๋ยว นี่ครับ ปู่ฤาษีดาบดำ เราขอโชคขอลาภวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะพ่อทองแหล่คนเดิมพาหมู่เจ้ามาขอ โชคขอลาภกับเพิ่นรางวัลใหญ่เลยล่ะงวดสิมานี่มา มาบ่ายมากราบพร้อมพ่อทองแหล่คนแลพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะอืม อ่ะสวัสดีครับ พระท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิม มา ปู่ดาบดำโดนหรอบ่ได้มาขอโชคขอลาภกับเพิ่น เพิ่นต้องท่ายแล้วครับ มาเอาหยังมาให้เพิ่นดื่มมากราบมาไหว้พร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมครับท่านผู้ชมอืม งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้น นะครับเนาะ บ่ได้มาโดนบ่ได้ ผู้ขาบ่ได้มาหาปู่โดนมาเยี่ยมมายามบัดที่นี่คิดฮอด คิดถึงปู่ซะแล้วพ่อทองแหล่ก็ได้ ทุกเทื่อก็บ่เคยผ่านแล้วครับเนาะ มาหาปู่กันนะ โป้ให้ผู้ขาเลยนะครับเด้อ โป้ให้ลูกให้หลานนะ พ่อทองแหล่คนเดิมบ่ได้มาหลายงวดกับปูเอาโลดเอาปังๆระบบไม้บรรทัด ตั้งแต่ตั้งระบบไม้บรรทัดมานี่พ่อทองแหล่ ยังบ่ทันหามาหาปู่นะครับเนาะ เอามางวดนี้ละบัดนี้เบิ่ง ปู่ ดาบดำ ปู่ฤาษีดาบดำก็ได้เนาะครับเนาะ เพิ่น รับสิทธิ์ตัวนี้พ่อทองแหล่มาขอไปจำ พ่อทองแหล่มา บ่เคยให้กลับเป่ามือบ้านบ่เคยให้กลับบ้านมือเป่าเนาะครับเนาะ เอาเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆให้เอฟ พระท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับปู่ ให้เพิ่นได้ปังๆโลด ตรงๆไปโลดให้เพิ่นได้เรียกไทยรางวัลที่หนึ่งกับปู่ให้มันดี ติดบ้านซาหาบ้านลือได้ไปหยัง ได้มาจากไสนอ ช่องพ่อทองแหล่จากปู่ฤาษีดาบดำอืม ไม่เป็นหยังเนาะครับเนาะ อืม อ่ะ มาจุด เดี๋ยว พ่อทองแหล่เดี๋ยวไฟมานำบ่หรอ เอามาอยู่ครับอืม บ่เคยผ่านดอกเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมากะเป็นจังไดท่านผู้ชมมีผู้ใดได้โชคได้ลาภบ่สารต่างๆที่พ่อทองแหล่เคยพาไปขอเนาะครับเนาะ อืม ใจเย็นนะครับนะเดี๋ยวจุดธูป จุดธูปแล้วก็มา เออจุดธูปจุดเทียนมาเอาโน่นอันนี้ให้เพิ่นกินแล้วก็มาให้เพิ่นหยิบเลขเซียมซี่ให้นะครับเนาะ หยิบเลขเซียมซี่ให้ไปปังโลด ว่าสิมานี่ องค์ไหนดีเนาะ ขออภัยนะครับนะปู ฤาษีดาบดำ ผู้คนศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครอง สิบบ้านซาหาบ้านลือให้ขวดหนีดีขวดใส่ รักษาคุ้มครองหมู่บ้าน อยู่เย็นเป็นสุขนอนหลับฝันดี นะครับเนาะ ขอเลขธูปกับเลขเซียมซี่ สองอย่างครับ ปู่ฤาษีดาบดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ฝนตกบ่ครับ ฝนตก นี่ละฝนตกตกสิละ ปูเพิ่นสิให้ โชคลาภแม่นๆเนาะครับเนาะ เพิ่นสิได้ฮู้ว่า เออ พอท้องแล ขนาดฝนตกตกก็ยังมาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี ของเพิ่นอยู่ เพิ่นก็คงสิละตัวนะครับเนาะปู่ฤาษีดาบดำ อ่าปู่ดาบดำมาบัดที่นี่ท่านผู้ชม เออมาไหว้มา บอกกล่าวพร้อมพอท้องแลคนเดิม บ่เบิ่งหยังหลาย มาผู้เดียว เดี๋ยวสันหลังอยู่โดนบ่ได้เอาแค่เลขธูปกับเลขเซียมซี ขอรอแค่แลอยู่ในศาล จักหน่อยอืม ฝนตกครับฝนตกลิ้น บ่มีหยังมันตกบ่แห้ง มาส่งจิตส่งหยังมาบอกก้าวพร้อมพอต้องแลคนเดิมครับปู่ฤาษีดาบดำ บ่ได้มาหาเพิ่นโดนยางคักอ่ะ มาบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ปู่ดาบดำปู่ฤาษีดาบดำนะครับเนาะ มื้อนี้พอทองแหลคนเดิมพา เอฟ ซี พระท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหลคนเดิมพาเพิ่นมาขอโชคขอลาภ เลขไทยแล้ววันที่หนึ่งเลขเซียมซี่กับเลขธูปงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้น นะครับเนาะปู่ฤาษีดาบดำ อืมคงที่โอ้ครับผมมา เอ่อคารวะนะครับเนาะผมมาซะลืม ปู่ฤาษีดาบดำผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะโดนหรอก ลูกหลานผู้ขาเหินห้างไป คิดถึงปู่ยางคักบทที่นี่งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพอต้องแลคนเดิม ค่า เอฟ ซี พอต้องแลทั่วโลก มาขอโชคขอลาภกับท่านแล้วครับเนาะผมหวังว่าปู่ ฤาษีดาบดำที่จัดเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งมอบให้แก่พวกผู้ขา เลขเซียมซี่หรือเลขธูปเอาเป็นทั้งสองอย่างเลย สามตัวและสองตัวของเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งนะครับเนาะเอา อย่าลืม ผมหวังว่าลงจากผมหวังว่าผมก้าวจบ ผมสิเชิญปู่ ฤาษีดาบดำลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาหลังจากนั้นก็คือหยิบเลขเซียมซี่หยิบเลขเซียมซี่เอาสองอย่างพอ อืมผมหวังว่าปู่ฤาษีดาบดำนานๆมาที่ หวังว่าสิโปรดประทานเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งให้แก่พวกผู้ขาสามตัวตังๆปังๆงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้น เดี๋ยวปู่ด้วยสามตัวตรงๆและสองตัวสาธุ มา บัดที่นี่กะผู้ ลงจากบัลลังก์มาผมสิเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขถูก เลขถูกแล้ววันที่หนึ่งอยู่นี่ละ มิตรปูละหูนะครับเนาะมามาหยิบให้บัวบุขาหยิบมาเดียวนะครับนะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยเท่านั้นเอ้าเชิญครับปูอันเดียวครับเอ้า นั่งนั่งรถแล้วครับ เพิ่นหยิบให้โดนเพิ่นอันให้โดนเพิ่นโป้ให้พอท้องแรกครับท่านผู้ชม ฟ้าห้องครับ เป็นจังสี่ โอเค มาปู มาที่นี่พอท้องแลคนเดิมผมผู้ขา ก็สิเชิญมาหยิบเลขไม้เซียมซี่ให้สามไม้เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วครับเนาะเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด้อหยิบมาเทละไม้ผมสิกระเย้าสามเทือเอาปังๆเลย อ่ะ ขอเชิญปู ปูฤาษีดาบดำ เชิญครับไม้แรกปังๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอ้า นั่งนั่งนั่งไม้แรกปูฤาษีดาบดำหยิบเลขเสียมซี่ให้ ห้าครับ หมายเลขห้าเอาละครับเนาะ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะหมายเลขห้าอ่ะปู ขอบคุณล่วงหน้าครับอ่ะต่อจากห้ามาครับต่อจากห้ามาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง อ่ะหมายที่สองเชิญครับปูเอ้า แนงแนงแนงไม้ที่สองปูฤาปูฤาษีดาบดำหยิบเลขเสี้ยมซี่ให้เป็นไม้ที่สองแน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 งเก้าครับ หมายเลขเก้าเอานี่เก้าเอาอะไรเกิดขึ้นได้นะครับนะท่านผู้ชม เกิดขึ้นได้เบิดหลักเนาะ แม่งนี่เอาไม้ที่สามปูปูฤาษีดาบดำโปหายางคัก ไปตัดสินเลยนี่ไม้ที่สามนี่เป็นเลขไทยแล้วที่หนึ่ง เลขไทยต่อจากหาเก้ามา เป็นไม้ตัดสินไม้ที่สามเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปูฤาษีดาบดำจัดให้เอ้า แนงแนงแนงไม้ที่สามไม้ตัดสินปูฤาษีดาบดำหยิบให้ตัดสินยางคักแนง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 สี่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  ห้าเก้าสี่มูเจ้า ห้าเก้าสี่นะครับเนาะเลขเซียมซี่ปูฤาษีดาบดำหยิบให้ท่านผู้ชม กับพ่อทองแหล่ พระท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิม ห้าเก้าสี่ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นนะครับเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ มา เดี๋ยวแล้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 วบัดบัดบัดทีนี้ถ้ามาเบิ่งเลขทูป เนาะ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 ครับเดี๋ยว เย็บอนุรานี่เขาจะเข้าก่อน เดี๋ยวพอต้องแลสิจัดให้เบิดแล้วละท่านผู้ชม เมียนมาอยากให้ว่าต้องแลไปกลางคืนศาลต่างๆเดี๋ยวงวดนี้ละเขาเบิ่งมูเจ้า เอาปังๆสิ ปังๆเนาะขอปูคนเดียวตัวดอก เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกัน พอรอเคแลโน่นนี่นั่นเนาะครับเนาะ พุ่นปูเดี๋ยวมาส่องให้หมูเจ้าเบิ่งจักวานจะข้าวพอนอนหลับ พอเป็นยากระใส อืมพอกินข้าวแซ่บผู้ลางคน บ่ได้เบิ่งบ่ได้หยังบ่ได้ซ่องพอทั้งแลเบิ่งจักก่อนนี่กินเขาก็แซ่บเด้ แม่เบิ่งแม่อยู่ครับ หมดก็หลายหลายเด้ไอ้หมดอัน เขาเอิ้นหมดอีหยังบุ หมดหมู่นี่บ่กัดเด้ท่านผู้ชม แต่ว่ามันไตเร็วๆไปหมดอีหยังเนาะ มันรำคาญซื่อๆมา มาเบิ่งน้ำกันกับพอต้องเดิมคนแลกันนะหมู่เจ้า ผู้ใดเห็นจังใดก็คือจังสันเด้อครับเด้อผมสิ เออขออนุญาตปู เออดาบดำ ปูฤาษีดาบดำขออนุญาตถ่ายทำให้หมู่เจ้าเบิ่ง อ่ะท่านผู้ชมเบิ่ง ผมสิส่องให้เบิ่ง อันนี้เป็น กำแพง ในศาลเพิ่นนั่นแหละท่านผู้ชม อืม เอาสารวันเตี้ยลงมาหน่อยเดี๋ยวครับเด้อ ได้เกิดขึ้นได้เบิดครับ อุ่นลมฝนอยู่ อันนี้มาดอกนี่หลังมาดอกนี่ อืมนี่หลังมา ลมยางแห้งเลยท่านผู้ชม แห้งยางลมเลย สูบในอย่างบัว แล้วก็จานผลไม้บ่เนี่ย ขออนุญาตหยิบมาเบิ่งครับ นี่หาท่านผู้ชมเบิ่ง มีหยังบ่ โอ้หมากก็ยังก่อนนี่หมากกัน ก่อนมังเกี่ยวบ่เกี่ยวมังก่อนเอา เดี๋ยววันใดก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อผลไม้รากไม้ อยู่ในจานผลไม้ปู เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เขียนโชคลาภให้ตัวนะครับเนาะเบิ่งเอาครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นนี่ จานผลไม้ปูฤาษีดาบดำ อืม เจ้าเห็นเป็นจังไดเตาปูนบ่ อืมเนาะครับเนาะ เตาเตาเตาปูนบ่ เบิ่งทั่วๆกันนะ กล้วยมีบ่กล้วย กล้วยก็มี อืม มึงสิเอามาเบิ่งเทละหน่วยไปโลด เอาหน่วยสมหน่วยนี่เป็นได เอาเบิ่งสมปูกันนะ นี่ ครับอืมสม ปู่ฤาษีดาบดำครับเดี๋ยวสมมติเบิ่งเลขทวนน้องกันใหม่สองตัวหรอกเบิ่งเลขทวนแล้วก็ล่า กลับเลย กลับเลยแล้วกลับบ้านเลยล่ะ มียังบ่นี่ เจ้าเห็นเป็นจังไดครับ เห็นเป็นจังไดก็คือยังสั่นนะครับด้า มือเจ้า เบิ่งเอา โอ้พอต้องเลียเห็น เห็นหนึ่งอย่างหนอ อืม ก็ต้องเลียเห็นหนึ่ง สองบ่หึ ก็ต้องเลียเห็นหนึ่งสองเก้าติ กล้วยหน่วยนี่ไหมเอาเบิ้งกันนะ ว้าว เบิ่งคักๆเด้อ เลขหาไหม อืมบ่คือว่าแม่น สองบ่อยู่กลาง เบิ่งคักครับปกติเบิ่งตัวใหญ่ก็คือหาใหญ่แหละเนาะ อืม อืมเก้าหนึ่งศูนย์ห้าบ่ นี่จังไดเลขสี่ตัวเก้าหนึ่งกับศูนย์ห้าคือพอต้องแลเห็น หนึ่งศูนย์ห้าติ นี่คือพอต้องแลเห็นนะครับเด้อ จากกล้วยนั่นล่ะอืม เบิ่งเอาครับอืมอันนี้เกิดขึ้นได้เบิดล่ะ มันฉันอยู่ในศาลปู่นะครับเนาะเบิ่งกล้วยหน่อยนี่ก็นะคือทำแมงอยู่ดิ ทำแมงอยู่ได้กล้วยหน่อยนี่ อืมอ่ะ เบิ่งบ่นี่ เก็ดนี่ชัดครับ เราต้องแลเห็นเก็ดหนึ่งเก้ากล้วยหน่วยนี่ ตัวใหญ่ๆนั่นคือ อืม ศูนย์หกแปดบ่ เอาเบิ่งเอาครับอืมได้คือจังสันละโอ้เจ้าเห็นจังได สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นคือเก่าละพูด หน่วยนี่ไหม นี่ไหม อืม มันก็กลางนี่เป็นได้เอาเบิ่งเอา เก็บมากลางเลย หกอย่างน้อน่ะเนาะ อืมหกศูนย์เจ็ดติหกหนึ่งเจ็ดติ มีหนึ่ง มีหกมีเจ็ดครับหน่วยอยู่กลาง นะครับเนาะอืมเอา หมูเจ้าเห็นเป็นจังได เบิ่งเป็นแนวทางเดี๋ยวมาที่นี่มาเบิ่งเลขทูปบัด หน่วยนี่เป็นไดหน่วยนี่ มีเบิดไป เบิดแล้วล่ะ นะมาที่นี่ไปซองเบิ่ง อย่างอื่นเนี่ย เน่งเน่งเน่งก็ซองเบิ่งอย่างอื่นก็ถ้วยแก้วก็มีมามาเบิ่งถ้วยแก้วปู ฤาษีดาบดำก็นะ ก็นะ เรียกถ้วยแก้วนี่เขาซาเขาลือบอกคือกันเด้ เอาเบิ่งก็ครับ เลขถ้วยแก้วปู่ฤาษีดาบดำพอต้องแลเห็น เลขสองหก เบิ่งครับแล้วครับนะเนี่ย เป็นสองคือสามมูเจ้าก็เบิ่งเอา เลขสองหกพอต้องแลเห็นบางกลางเลยกับ กับหยังบุอืม เอามูเจ้าเบิ่งเอาครับนี่เลขถ้วยแก้ว ปู่ฤาษีดาบดำ อันนี้เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นตัวมูเจ้า อืม นะไปเบิ่งมงไหม พ่อเราถ้วยแก้ว พอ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 แล้วถ้วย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 แก้ว เนาะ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 ครับอืม อืมอืม ยังหลัดท่าน อย่าตื่นอย่าตัวผู้ขาด้วยครับนะ พ่อทองแหล่คนเดิม มาคารวะปู่ อย่าตื่นอย่าถ่วง อันนี้สามอย่างสามสี่บ่ มีจังไรก็เบิ่งเอา อืม เอาเบิ่งมองไหม เบิ่ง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 มองไหม นี่นะครับเด้อนี่คือ นี่นะครับปู่ฤาษี ดาบดำผู้ศักดิ์สิทธิ์พ่อทองแหล่เออพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับเพิ่น นี่นะครับเนาะเดี๋ยวพ่อทองแหล่ลงมานั่งไม่ดีๆก่อน อ่ะท่านผู้ชม มาที่นี่มาทำว่าเบิ่งเลขธูปแล้วกัน เลขธูปใหม่เบิ่งพอดีแนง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 มาเบิ่งเลขธูปกับพ่อทองแหล่ อ่ะครับ โอ้ย ไฟข่อย นะ ปู่ฤาษีดาบดำให้โชคให้ลาภหมู่เจ้า เออไหนครับ ศูนย์หนึ่งห้าครับ ตรงกับเลขที่ผมทวงเลยเนาะ ผมว่าเพราะว่าผมเห็นศูนย์หนึ่งห้ามา อันนี้เลขธูปปู่ฤาษีดาบดำ ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแหล่ เดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์หนึ่งห้า นี่ครับเด้อ ศูนย์หนึ่งห้าเป็นเลขเป็นเลขธูป ของปู่ฤาษีดาบดำ มอบให้พ่อทองแหล่กับท่านผู้ชม เลขไทยแล้วที่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าเอ้าพ่อบ่เนี่ย เอาท่านผู้ชม ขอโชคขอลาภบริก เอานะครับนะ ขอเพิ่นงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆกับปู่ฤาษีดาบดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ เออเพิ่นให้เราละเลขโชคลาภนะครับเนาะ เออเลขเซียมซี เอ่อ ห้าเก้าสี่ เลขธูป ศูนย์หนึ่งห้านะครับเนาะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเอาพอดี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอต้องแลคนเดิม ฝนเศร้าตกเออฝนตกกำลังตกพอดีพอดีล่าท่านผู้ชมไปขึ้นในนั่งรถ บ่เปียกดอกอ่ะขอท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีความเจ็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มี เอาตัวนี้นะเนาะอืมพอฝนตกไหลแล้วไป อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอต้องแลคนเดิม สวัสดี พระท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมนอนหลับฝันดีทุกท่านไปสวัสดีครับ